BTS สร้างประวัติศาสตร์ด้วยรายการเพลงใหม่ของ Apple BTS Radio Past and Present สวัสดีทุกคนค่ะสำหรับหนุ่มวง BTS บอยแบนด์ชื่อดังระดับโลกค่ะ พวกเขาโด่งดังมีชื่อเสียงอยู่ทั่วมุมโลก ไม่ว่าจะเป็นการปล่อยเพลงไหนหรืออัลบั้มไหนออกมานะคะ ก็ประสบความสำเร็จนะคะ คว้ารางวัลแบบนับไม่ถ้วนค่ะ เรื่องนี้นะคะ BTS ได้สร้างประวัติศาสตร์ด้วยรายการเพลงใหม่นะคะของ Apple BTS Radio and Present ค่ะ ในขณะที่ยังคงครองการกลับมานะคะกับ Run BTS เป็นรายการวาไรตี้โชว์นะคะของหนุ่มวง BTS ก็จะมีรายการใหม่จากกลุ่ม K-pop นะคะ ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมค่ะ บริการสตรีมมิ่งนะคะบน Apple Music ก็จะประกาศรายการใหม่นะคะ BTS Radio Past and Present โดยก็จะมีความยาวทั้งหมด สาม ตอนค่ะ ซึ่งก็จะออกอากาศทุกสัปดาห์นะคะนำไปสู่การปล่อยอัลบั้มก็คือ Proof นะคะ ซึ่งก็จะเป็นอัลบั้มใหม่ของ BTS ซึ่งก็จะปล่อยในวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันยี่สิบสอง ค่ะ รูปแบบนี้นะคะก็จะคล้ายกับพอดคาสต์ BTS ค่ะได้มีการอธิบายที่มาของกลุ่มนะคะ สไตล์ดนตรีและแรงบันดาลใจนะคะ ในตอนที่หนึ่ง ในขณะที่ตอนที่สองของพวกเขานะคะ ก็จะเป็นเลือกเพลงโปรดของ ARMY ค่ะ จากพวกเขานะคะ ซึ่งก็ตามรายงานของ เอ บี ซี News ค่ะ BTS แสดงให้เห็นว่าวงประสบความสำเร็จท้ายที่สุด ในฐานะความรู้สึกทางวงดนตรีระดับโลกนะคะ ได้อย่างไร และได้ตอนสุดท้ายก็คือวันที่ สิบ มิถุนายนค่ะ leader ของวงนะคะ อย่างหนุ่ม อาร์ เอ็ม Leader ได้พูดถึงเหตุผลที่ว่าในการทำรายการนี้นะคะ โดยอธิบายว่าเป็นวิธีที่จะเฉลิมฉลองครบรอบ เก้า ปีของกลุ่ม แล้วก็เป็นการให้เกียรติแฟนดอมนะคะ ก็คือกลุ่ม ARMY BTS ค่ะ เดบิวต์เมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน ในปี สองพันสิบสาม ที่ผ่านมาค่ะ ด้วยการเปิดตัวอัลบั้ม Too Cool for School นะคะ และเพลงไตเติ้ลอย่าง No More Dream นั่นเอง ซึ่ง อาร์ เอ็ม ได้บอกต่อว่าเราต้องการให้รายการวิทยุนี้เพื่อเฉลิมฉลอง เก้า ปีของ BTS กับพวกคุณ ARMY ARMY ของเราอยู่ทั่วมุมโลก แล้วส่งตอนสุดท้ายให้กับคุณ และเราต้องการแบ่งปันเพลงของ BTS ที่ช่วยบอกเรื่องราวของเราอีกด้วยหนุ่มๆ BTS นะคะ สร้างประวัติศาสตร์ด้วยการเปิดตัว BTS Radio Past and Present ค่ะ ในตอนนี้นะคะ พวกเขาเป็นศิลปินเกาหลีรายแรกค่ะ และรายเดียวที่จะเปิดรายการ Apple Music ในตอนแรกของ BTS Radio Past and Present นะคะ จะออกอากาศทาง Apple Music ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมเวลา หกนาฬิกาค่ะ ตามเวลา พี ดี ที ค่ะ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาก็คือตามเวลา เค เอส ที นะคะ
ทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ